วันนี้มาร่วมบุญ ร่วมมิตร บ้านเกาะ ตำบล แจนแวน ซึ่งเป็นบุญร่วมมิตรประจำทุกปีของชุมชน ในหมู่บ้านเกาะซึ่งเป็น ชาวซวย หรือชาวกุย ชาวกวยนะครับอำเภอศรีณรงค์ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ประจำทุกปี ซึ่งมีวันนี้มีผู้คน มาร่วมงาน มากมายหลายคน ซึ่งบางคนบางท่านก็ได้แต่งชุด เกี่ยวกับ ชาติพันธุ์กุยชาติพันธุ์กวย มีหลายท่าน ที่แต่งตัวเป็นเอกลักษณ์และ สัญลักษณ์ของชาวกุย เห็นไหม เป็นเสื้อสัญลักษณ์ ของชาวกุย เป็น ผ้าไหมพื้นเมือง ที่ทำด้วยมือ ซึ่งค่อนข้างจะมีราคาแพง อ่ะมองกล้วยโทนา
คอนทองค่ะ
คอนทองดีเจริญสาธุ
วัดป่าพรหมจักร
วัดป่าพรหมจักรเนาะ โซกล้วยเนาะ อันนี้กำลังจริงแซง YouTube ได้นะช่อง YouTube ของไอ้มอม แซง YouTube ฮะ สาธุสาธุ อ่ะ ขอถ่ายรูปหน่อย สวยๆ
มาถ่ายรูปหน่อย
ลง YouTube หน่อยลง YouTube หน่อย กดโทษหน้าสัมภาษณ์นะกดโทษหน้ามุมมอง
บ้านตอกตา
บ้านตรอกตา ชาวกล้วยเนาะชาวกล้วย เนี่ยไอ้มอมจริงแซงช่อง YouTube ของไอ้มอม ลง YouTube อัพโหลดลง YouTube สาธุเจริญพรสาธุ มี ผู้คนมาร่วมบุญมีญาติโยมและผู้คนมาร่วมกันมากมาย ทั้ง ขอนแตก ทั้งสังขะทั้งสีขอก็มี ซึ่ง จัดเป็นประจำทุกปีแล้วก็มีมาร่วมงานกันทุกปี อ้าวนี่ตู้จีตู้ยงเลยตาตู้ปรากฏตู้ มารัดติง ที่ห้องครัวก็ยังมีญาติโยมและผู้คนมากมายมาร่วมงานกัน ที่ งาน อ้าว เนี่ยมันเอา เนี่ยมันเอาไทย อย่าอ่อนหมดกล้องฮะเนี่ยมันเอาแน่ๆ ไอ้มอมกำลังแซง YouTube อ้าว เจริญพร สาธุ สัญลักษณ์ของกวยมไฮแม่นนะ แต่จริงๆ มันต้องเป็นผ้าไหมแบบสีดำเนาะ แต่ไงแน่ ถือว่าเป็นใส่ชุดพิเศษเนาะ กวยโทรนามามอง บ้านเกาะเนาะ ไอ้มอมเป็นคนที่ขับเคลื่อนวัฒนธรรมกวย เป็นผู้แต่งตั้งชมรมชาวกวยแห่งประเทศไทย และก็ จะออก จะแต่งเพลงอ่อนกำนันตุ้มลองเร็วๆ นี้แหละ เกี่ยวกับเพลงกวย อ่อนติดตามทาง YouTube ไอ้มอม
มาจากไหนอะ
ธาตุทอง วัดศรีธาตุทอง ที่พบกำนันตุ้มเมื่อหลายวันที่ผ่านมาที่จะ อ่อนแต่ง อ่อนร้องเพลงอ่อน แล้วก็จะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยมไฮ และก็อ่อนติดตามเรื่องทาง YouTube แล้วก็ผลงานเพลงเด้อ ของไอ้มอมแต่ง เจริญพรแม่นายเด้อ สาธุ สาธุ